ข่าวอะไรมาส่งพ่อแจกลงดูให้หน่อย
ใส่ชุดอะไรอย่างนั้น
ใส่ชุดดอกไม้
<laughs> โอ้โหชุดดอกไม้โอ้โหใครใส่ให้
พิมพ์
พิมพ์
พ่อแจกให้หน่อย ดอกไม้นี่นะ
อืม อะไรอ่ะ
ตา
หนูแกะดูเหรอ
พ่อแจกให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเร็วๆแจกให้หน่อย
เออเดี๋ยวแม่เอามีดอยู่ ยกมา ยกมา ยกมาข้างล่าง หนักเหรอ ยกมานี่
พ่อแจกให้หน่อย
จ้ะจ้ะจ้ะเดี๋ยวพ่อแกะให้
พ่ออะไรที่รับตา
ฮะ
พ่อแจก
อ๋อจะเซอร์ไพรส์เหรอ
เร็วๆ พ่อแจก
เอ้า ไม่ดีนะ
พ่อแจกให้หน่อย พ่อหนูจะหลับตาแล้วนะ
หามีดอยู่
เอียงเหรอ
จะหลับตาแล้วนะ
เอียง
ของฝากนี่นี่มั้ง จะหลับตามาสั่น
พ่อไม่ทำนี่
จ๋อมึงมดเลยนะ
พ่อดูสิอะไรที่แจลงเบิงว่ามีอะไร
เอ้ยล่ะจิแกลองมึงมีอะไร
มีหยังอ่ะ
มีอะไรนะ
ตุ๊กตาหนู
รู้ได้ไง
ไหน
ว่าตุ๊กตาหนูฉัน
ตา
หนูคือหู
ไม่ที่รักค่ะ
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะนะ
ขอบคุณค่ะ
หันมาทางนี้ หันมาทางนี้
เอาขอบคุณค่ะสวยๆ
ขอบคุณค่ะสวย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอะไร ฮะ
ๆขอบคุณค่ะ
ที่ให้ของขวัญปีใหม่ แม่นบอ
ไม่ ว้าว
อะไร
อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวตังไกรจะบาดมือ
มันสวยมากเลยแม่
อะไรสวยมาก ยังไม่เห็นเลยเออ
อันนี้อ่ะ
โอ
โอ้มันส่องเข้ามามันเห็นตุ๊กตา
้ โอ้ถึงว่า
มีนาฬิกาด้วย
baby girl
นี่
อุ้ย
อันนี้ด้วย
baby girl
โอ้ครีมทาส
ส่งของให้
ี
คุณแม่ ส่งของให้มีตังค์
อุ้ยมีกระเป๋าด้วย
มีกระเป๋าด้วย
อุ้ย
กระเป๋าไปโรงเรียน
กระเป๋าไปโรงเรียน
อันนี้
จิ๊บ
กิฟ
นี่
แล้วก็อันนี้ด้วย
ชุด
ชุด นี่มีเสื้อไหมพรมอีกแล
โอ้
ว้
มีเสื้อไหมพรม
เสื้อกันหนาว
อันนี้อะไร
ผ้าห่ม
ผ้าห
ผ้าห่ม่เอาไว้ใส่นอน
ม เอาไว้ใส่ห่มนอน
อันนี้อะไร
หนังยาง
หนังยางเอาไว้มัดผม
ขอบคุณค่ะน้าหญิงก่อนขอบคุณค่ะทางโน้น
ขอบคุณค่ะ ค่ะอันนี้
ขอบคุณนะหญิงมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะน้าหญิง
ไม่
ที่
ขอบคุณค่ะน้าหญิงก่อน
อันนี้ยางใส่มัดผ
ใช
ม
่ นี่กระเป๋าสวยไหม
ขอบคุณ
กระเป๋าสวยค่ะ
น้าหญิงเพิ่นฝาก
มีเสื้อผ้าผมด้วย
ของขวัญปี
ปีใหม่
แล้วก็
ใหม่มาให้
นี่ด้วย
หลาน
ให้ทุกปีเลย
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
มีผ้าขนหนูมีผ้าห่
ตาสวยมากเลยแม่
มมีตุ๊กตา
โอ้นี่หนูเอาไปโรงเรียนมานี่
เห็นไหม มีเมา
มีตุ๊กตามีกระเป๋ามีที่ระบายสี
มีหมอน โรงเรียนด้วย กระเป๋า
กะเนาะ
มีหมอนเอาไปด้วย
แม่ขอบคุณเพิ่นแทนลูกนะ
เดี๋ยว
มี
ห่อน
อ้วนน่ะป้าดใส่เสีย
เสื้อผ้าด้วย
วันนี้ย่าอากาศดีขึ้นกันเลย มานอนบ้านกะขอบคุณน้าหญิงนะจ้าที่ส่งของมาให้เน่ๆให้เน่ๆทุกปีเลยเด็ก
แม่นี่อะไรแม่
ปีที่แล้วเนี่ยอันนี้กันเล่าซื้อให้เนี่ยนี่
แม่ แจกให้หน่อยแจกลงแจกให้หน่อย
ผ้าคุณหนู
ผ้าขนหนู
ป้าคุณ
นี่ล่ะเพิ่นก็ฝาก
นี่
ขอบคุณน้าหญิงที่เอ็นดูเนาะก็ขอให้เพิ่น
ตา
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขอให้
แม่ อันนี้ลูกตาหนูใช่ไหม
น้าหญิงมีแต่ความสุขความเจร
อันนี้ลูกตา
ิ
แฮแบ
ญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
อันนี้ลูกตา
ให้ร่ำร่ำรวย
กระต่าย
ให้ร่ำร่ำรวยๆใน ปีพ.ศ.
แม่ได้อยากเล่นของเล่น
2600 600
2567
โอ้ 2567 นะครับเฮงเฮงปังปังนะครับ
แม่ ได้อยากเล่นของเล่นนะ แม่ อยากเล่นของเล่น
นี่กระเป๋าเน่ๆไว้ไปโรงเรียน
เพิ่นเอ็นดูหลาน เพิ่นก็ฝาก
แม่ ไม่ได้อยากอ่ะ
เสื้อกันหนาว
แม่ อยากเล่น
เสื้อกันหนาวไหมพ่มมาแม่
พ่อ
เบิ้งแม่ค่ะ
อันนี้
อุ้ยอันนี้เกอร์หนูชอบไหม
หนูชอบค่ะหนูจะเป็นผู้หญิง
จ้า
หนูขอบคุณน้าหญิงค่ะ พูดด้วยขอบคุณน้าหญิง พูดเสียงดังๆสิ
เมื่อพูดเสียงดังๆ
ทำไม หนูอายเหรอ
ก็ขอขอบ
อายค่ะ
บุญขอบคุณ
หนูอาย
โอ้
พี่
ค่ะ
โห
ๆพี่ๆน้องๆที่
มันสวยมากเลย
เป็นห่วงงาเนาะ
จ้ามื้อนี้แล้วอาการดีขึ้นแล้วเลยว่า
เริ่มสวย ตรง
อันได้ว่าพานี่ออกมานอนบ้าน
หนูจะเอาอันนี้ไปโรงเรียนด้วยแม่
จ้า
กะอาการดีขึ้นบ่เก็บมันนะ
แม่หนูจะเอาระบายสีไปด้วย
บ่เก็บปานใด
ไม่มีอะไรจะเอาระบายสีไปด้วย
กะเนาะ
จ้า
แล้วก็เอานี้ไปด้วย
แต่ว่าก็ต้องคอยมึงคือเก่านั่นล่ะ
คือเก่าแต่ว่ามื้อนี้เราลุกไปใส่มา
แม่น่ะไม่เอาตัว
ครับ
ใส่ได้นะ
น้อยไปหรอก
ไปลุกไปใส่ลุกไปเข้าห้องน้ำได้แต่ว่าเราก็นอนอยู่
แม่นี้ไร ที่เอาอันนี้ไป
เออเราก็
กะ
ด้วย
นอนอยู่คือเก่าล่ะ
ไข้แน่ก็มือที่ผ่านมา
จ้า
แม่ดูสิ มันใหญ่มากเลยหนูจะเอาไปด้วย
เพราะว่าถ้ามันอากาศหนาวตอนเช้าๆเราก็อาจสิ
หนูจะเอากลับไปโรงเรียนด้วย
เนาะแม่นบ่
จ้า
แม่
มันอาจสิจังแหมผู้เฒ่า
ระบายสีอ่ะ
แข้งขาอาจสิจังเพราะว่า
เอาระบายสิลูก เอาแม่เปิดให้
ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ก็คือว่านั่นล่ะ ถ้าจังใดก็เนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เป็นห่วงเป็นใย
นี่เสื้อ
นี่ มื้อนี้ต้องอาบน้ำนะคะ
เดี๋ยวก็ได้ไปโรงเรียน
โอ้ ใส่ไปโรงเรียน ใส่ไปโรงเรียน
เออ
เอาไว้ใส่ไปโรงเรียน อู้ สวยมากเลย
นี่
อู้ เสื้อไหมพรม
นี่ก็เพิ่นซื้อให้
โอ้ ติ
แม่เอาไว้
อันนี้ปีนี้
เพิ่นซื้อช่วงหน้าหนาวพอดีเด้เนาะ
ช่วง
แต่มี ที่นี่มีไหมพรมนี่ตั้ง ตัวเพิ่นซื้อให้ สีส้มอีกแม่นบ่
แม่น แล้วก็ให้น้องมิกสองตัว
เออ โอ้ โอ้ แม่น แม่น ให้ อ๋อ ที่
ให้น้องมิกสีน้ำตาล
อ๋อ
นี่นะ หมุนเหรอ
ให้น้องมิกสองตัว ตัวน้อยนั่นบ่
เออ ตัวซ้ำกันนี่ล่ะ
บ่ ตัวน้อยกว่านี้ของมิกอะ แม่นหรือซ้ำกัน
สีน้ำตาลสองตัว เออ ซ้ำกัน ของนี่นี่สีเทากับสี
โอ้ย อันนี้เกินเลยลูก
ใช่
ปีที่แล้วติ
ไดโนเสาร์ของหนู
นี่นี่สิมักระบายสีพี่น้อง
เราต้องขาวมี เราสลับกัน
มึงใส่ชุด จักใส่ชุดหยังเนี่ย พุ้นน่ะ โอ้ย เฮ็ดบาปลูกข่อยคัก
พ่อล่ะ อย่าไปหาไดโนเสาร์ค่ะ
จะไปหาที่ไหนล่ะ
จะไปหาที่
เดี๋ยวพ่อพาไปดิสนีย์แลนด์
พ่อมันลบไปนะ
เดี๋ยวนี่ที่ลบอยู่นี่
เหรอ
วอลต์ดิสนีย์บ่ หรือดิสนีย์แลนด์วะ ที่อยู่ฮ่องกงไหม เอ้ย สิงคโปร์หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเรา
มันลบไม่ออก
เดี๋ยวเรานั่งเรือพายไปเนาะ ข้ามทะเลไป พาไปไหม
มันลบไม่ออก
มันลบไม่ออกเหรอ สีอันนั้นน่ะลูก
มันไม่ใช่ดินสอ
สีไม้
สีไม้เหรอ
ใช่
สีไม้แดง
โอ้ย ยางมัดผมเนี่ย
ออกได้
อันนี้ผ้าห่ม อุ้ย มีชุดนี้ด้วยนี่ เนี่ย
ชุดเขาเรียกชุดอะไรคะเนี่ย
ชุด เอ้ย ชุดดีด้วยนี่
ชุดหมี
บอย
เอาลองเขียนดูสิ
อันนี้อะไร MY บูป่ะ
My Boo
My Boo ชุดมันๆ ผ้ามันๆ จังซี่แหละ เด็กน้อยมักใส่
นี่
ว้าว กระโปรง
กระโปรง
เอ้ย
นี่
เมียไม่แกะดู
ฮะ
กระโปรงแคร์แบร์
กระโปรงแคร์แบร์ อะไรแคร์แบร์
รูปตุ๊กตาดิ
เดี๋ยว
เออ
ถูกตุ๊กตาเลย
ชื่ออะไร ตุ๊กตาชื่ออะไรเนี่ย
เรียกว่า
อะไร
เดี๋ยวแม่มันก็ลบได้
ลบไม่ได้ คือได้มากแต่ว่าใส่กระโปรงพร้อมมานี่ อู้ เป็นชุดเลยมั้งเนี่ย แจ๋วเลย
พอดีเลยเอาใส่ไปเที่ยวงานปีใหม่
ว้าย สิปีใหม่ต้องหนาว
หนาว หนาวมาก
หนาวมาก
หนาว
อ่ะ โอเคพี่น้อง
นี่เขาเรียกอะไรคะ
ตุ๊กตา
อะไรเนี่ยตัวอะไร
ตัวกูตกกระดาษ
ตัวอะไรคะ
ตัวกุ๊กตา
Rabbit rabbit
พูดก่อน
ตัวอะไร
ตุ๊กตา
หัวยาวๆแข่งกับเต่าเขาเรียกอะไร แข่งกับเต่า แต่แพ้เต่าเขาเรียกอะไร
กระต่ายมันวิ่งกับเต่าเลย
ใช่
เออ ภาษาอังกฤษกระต่ายเรียกว่าอะไร
เรียกอะไร
กระเต่า
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรแรปอะไร
Rabbit
ถูกต้องค่ะ
อ่ะเขียน
เขียนระบายสี
เขียนกระต่ายสิเขียนกระต่ายก็ดิ
โอ้ยผ้าห่ม
อันนี้เอาไว้ทำมัดผม
ผ้าห่มพร้อม อ่ะโอเคพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจครอบครัวเฮากะขอให้พี่น้องมีความสุขในปีเก่า
67
ปีใหม่กะให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งก็ปีเก่า
จ้ะ
นะ
นี่ละนี่ก็ได้ของขวัญจากน้าหญิงทุกปี
ครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะหญิงหลายๆ
น้าหญิงซื้อให้ทุกปีเลย
เฮงๆรวยๆ ส่งท้ายปีก็ให้รวย
ต้อนรับปีก็ให้รวย
ปีหน้าก็ให้รวย ครับไปก่อนครับสวัสดีครับนี่บ๊ายบาย
หัวทำไมเป็นไปแบบนี้ล่ะ
บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายน้าหญิงก่อนจ้า
แม่ ทำไมหัวมันเป็นแบบนี้
ก็ดูวาดอะไรอ่ะ
หนูวาดตัวอะไรคะ
จะไปตำน้ำพริกให้เมียกินก่อน
ตัว
เมีย
ปลาฉลามหน่อย
หรอ
ทำไมปลาฉลาม
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ปลาฉลาม